ส่องของขวัญวันเกิดโยเกิร์ต ซื้อให้สามีพีเคสุดปังอลังการสายเปย์ตัวจริง ประกาศออกสื่อชัดเจนว่าชีวิตนี้จะไม่ขอมีลูกสำหรับคู่รักพีเคและสาวโยเกิร์ต ที่ควงคู่แต่งงานกันไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยทั้งคู่เลือกขอใช้ชีวิตด้วยกันสองคนไม่มีลูก เลี้ยงแค่สัตว์ เงินที่หามาได้ก็จะกินและไปเที่ยวกันเสียส่วนใหญ่ และล่าสุดวันนี้ 16 ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดครบวัย 47 ปี งานนี้ภรรยาสาวสวยสายเปย์อย่างโยเกิร์ตก็ควักเงินแสน เปย์ชุดสูทสามากแบรนด์ดัง โดยเสื้อมีราคาอยู่ที่ประมาณ 80,000 บาท ส่วนกางเกงราคาราวๆ 30,000 บาท ซึ่งหนุ่มพีเคยังได้เผยอีกว่าอะไรที่ภรรยาซื้อให้ไม่คิดจะขายทิ้งแต่อย่างใด ทั้งนี้สาวโยเกิร์ตยังโพสต์ข้อความอวยพรวันเกิดคุณสามีอีกด้วยว่า birthday คุณเขาปีนี้โมมาฉลองด้วย เพราะเดอะวิวบางกอกเขา #pet friendly ค่ะ คุณโม happy happy